อัปเดตบรรยากาศในงานนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ผู้บริหารไม่มีที่นั่งแล้วนะคะเขาไล่มานั่งหลังห้องนะคะ วันนี้ โอ้อันนี้คนเยอะเลยนะคะ ประธานไม่เคยเจอคนขายของเยอะขนาดนี้นะคะ อยู่โรงงานเจอแต่นะ เจออะไรนะ เจอแต่ผู้ผลิตนะคะ ไม่ไม่ได้เจอคนขายแล้วนู่นข้างนอกก็ทยอยมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะปลายน้ำของเรานะคะ ถ้าปลายน้ำ ปลายน้ำเรารอดเนี่ยต้นน้ำเราก็รอด แต่ไม่ต้องกลัวปลายน้ำประธานไปได้อยู่แล้ว อ่านี่นะคะ คนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวสักประมาณบ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็จะเริ่มจัดทำการบรรยายแผนการตลาดนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทีมงานทุกคนที่จังหวัดสตูลนะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ในจังหวัดสตูลนะคะ ที่ประธานมาจัดงานเปิดตัวสินค้าปลายน้ำของบริษัทเรานะคะ ต้องบอกได้เลยนะคะ ว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เห็นบอกพรุ่งนี้นราธิวาสหนักกว่านี้อีกนะคะ อ่าเกษตรกรที่ปลูกพืชกระท่อมนะคะ อาจจะมีจำนวนประมาณ อ่าหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นรายนะคะ แต่คนที่จะจำหน่ายสินค้าให้เรานะคะ มีเป็นแสนมีเป็นล้านคน เพราะฉะนั้นว่าเกษตรกรนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าจะไม่มีเงินรับซื้อใบแล้วก็บริษัทจะไม่รับซื้อนะคะ ข่าวก็คือข่าวนะคะ อยากให้พี่น้องเกษตรกรใช้สติสัมปชัญญะให้มากๆในการเสพข่าวนะคะ เพราะธรรมชาติของข่าวจะไม่เสนอข่าวด้านดีนะคะ จะเสนอแต่ด้านลบนะคะ อันนี้ก็คือส่วนใหญ่นะคะของข่าวไม่ได้หมายความว่าข่าวจะเสนอแต่ด้านลบเฉพาะ ด้านลบอย่างเดียวนะคะ อันนี้คืออยากให้พี่น้องเกษตรกร อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมนะคะคือเขาเรียกว่าติดตามข่าวสารสถานการณ์ของบริษัทนะคะ อัปเดตกันตลอดทุกวันนะคะ ไม่มีไม่ใช่แบบอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งนะคะ คือบริษัทจะอัปเดตทุกวันค่ะ อันนี้บรรยากาศในงานปลายน้ำของบริษัทนะคะ อ่า ให้ดูเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกันอีกช็อตหนึ่งนะคะ ก่อนจะขึ้นบรรยายนะคะ เดี๋ยวประธานจะอัปเดตให้ดูสมาชิกเกษตรกร แล้วก็ผู้ที่จะมาร่วมขายสินค้ากับเรานะคะ แต่ก่อนอื่นบอกได้เลยนะคะ ว่าจังหวัดสตูลไม่มีลูกสวนเราแม้แต่คนเดียวนะคะ นาราธิวาสก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีลูกสวนนะคะ ทั้งหมดนี้คือผู้แทนจำหน่ายของบริษัทไอรดากรุ๊ปและไร่เพชรตะวันค่ะ